ครับก็สวัสดีครับพบกับพวกเรามิการนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่าซันจิยอดนักปรุงนะครับก็เป็นหนังสือการ์ตูนเล่มล่าสุดนะครับจากสยามอินเตอร์ที่ LC กันเข้ามานะครับก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เลยอยากหยิบเอามาเล่ากันนะครับก็เลยจะเอามาให้ดูในบรรยากาศตอน unbox นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะ Review ให้ฟังนะครับว่าในส่วนของเนื้อหาข้างในเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่านะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ มาแล้วครับ กับหนังสือการ์ตูนซันจินะครับยอดนักปรุงเป็นซีรีส์พิเศษมากๆนะครับที่มีการ collab มานะครับนี่แล้วก็การสั่งจาก Siamintercomics ที่เว็บนะครับจะได้การ์ดใบนี้ด้วยนะครับเป็นการ์ดพิเศษนะครับจาก Siamintercomics เลยสำหรับคนที่สั่งซื้อออนไลน์เท่านั้นนะครับ ตรงสันปกนะครับสวยมากนี่ จะเป็นหน้าซันจินะครับ story จากยูโตะ สุคุดะนะครับแล้วก็วาดโดยชุนเซกินะครับก็เป็นคนที่วาด ในส่วนของโซมะนะครับก็จะเป็นลายเส้นที่คุ้นๆกันมากๆเลยนะครับ โอ้โห อือหือ กุ้งเป็นกุ้งเลยครับ
Wow.
เหล้าก็เป็นเหล้าโอ้โหสุดยอด อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันใน One Piece จริงกันนะครับ <laughs> ใน One Piece ซีรีส์หลักกันนะครับหายากมากๆเลยนะครับกับ ช็อตที่ซันจิทำอาหารออกมาแล้วสวยอย่างนี้นะครับเนี่ย โอ้ สวยงามครับสวยงาม โอ้โห ดูเป็ด โอเคแล้วก็ผมขอลองไปอ่านก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับก็จากที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับ อ่านเป็นหมดที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับตัวของซันจิยอดนักปรุงนะครับเพราะว่า ในส่วนของเนื้อหาของข้างในเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นเหมือนกับว่าส่วนเสริมในแต่ละตอนต่างๆในเนื้อเรื่องหลักด้วยนะครับก็อันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในจักรวาลหลักเลยหรือเปล่าแต่ว่า แต่ละตอนที่เขาเล่าเนี่ยก็จะเป็นอย่างอันแรกนะครับก็จะเป็นในช่วงของช่วงที่ซันจิก่อนที่จะมาเจอพวกลูฟี่นะครับพออ่านแล้วเนี่ยก็ทำให้คิดถึงตอนเก่าๆมากๆเลยนะครับสำหรับตอนพวกนี้แล้วอย่างตอนที่3เนี่ยก็จะเป็นใน ส่วนของเนื้อเรื่อง ช่วงอาราบัสตานะครับที่พี่แกเนี่ยเพิ่งสู้กันเสร็จแล้วก็มันจะเป็นฉากในตอนถ้าเป็นในวันพีซภาคหลักเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พวกลูฟี่หรือว่าแก๊งหมวกฟางเนี่ยเขาไปกินข้าวฉลองกันใช่ไหมหลังจากที่เอาชนะคอคโคไดมาได้แล้วก็กู้อาราบัสตามาได้นะครับก็ มันก็จะเป็นส่วนเสริมนิดๆหน่อยๆที่เหมือนกับว่าตัวของซันจิแอบไปหลังครัวแล้วก็ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็น สอดแทรกอยู่ในเนื้อเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ซึ่ง ดูแต่ละอันแล้วเนี่ยก็จะทำให้นึกถึงตอนเก่าๆเลยนะครับ อย่าง เนี่ยครับในส่วนของเนื้อเรื่องที่เป็นเข้าวาโนะคุนินะครับ ที่ ในตอนที่เราดูในภาคหลักก็เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็คือเราจะเล่าเรื่องผ่านลูฟี่ตึ้งเรามารู้ตัวอีกทีก็คืออ๋อโอเคซันจิทำร้านเพื่อปลอมตัวอะไรอย่างงี้แล้วนะครับ แต่ว่า ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบเล่าว่าไอ้ร้านโซบะของซันจิเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วในส่วนของภาพเนี่ย ก็สวยมากๆเลยครับ อย่างผมให้ดูภาพอาหารต่างๆอะไรพวกนี้นี่ ตามฉบับของโซมะเลยครับที่เราคุ้นๆกันครับ แล้วก็มีฉาก service ต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยครับ แล้วก็ลายเส้นสวยมาก และการวาดอาหารเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างละเอียดมากเลยครับ สมกับเป็นที่เป็นผู้วาดโซมะเลยนะครับ แล้วก็เวลาทำอาหารก็มีอธิบายที่มันแบบทำให้เห็นภาพแล้วก็รู้สึกถึงมันได้ด้วยนะครับ ก็ เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่น่าจะชอบซันจินะครับ น่าจะต้องหามาไว้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นแบบเจาะที่ตัวซันจิเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับซันจิเนี่ยก็น่าต้องหามาโดนเลยนะครับ อันนี้แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็โอเค ก็แล้วจบ Review ประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้ ใครที่เพิ่งผ่านมานะครับ พวกเรา ARMYCARDS นะครับ เป็น channel เกี่ยวกับการ์ดเกมต่างๆ ทั้งโปเกมอนและ One Piece นะครับ แต่ก็จะแซมๆพวกคอนเทนต์พวกนี้ประปรายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ ก็แล้วมันก็เป็นหนังสือการ์ตูนที่เนี่ยน่าสะสมจริงๆครับ โอเคครับ แล้วก็เรามีช่องติดตาม Facebook YouTube และ TikTok นะครับ ในชื่อ ARMYCARDS เลย ก็เป็นในชื่อเดียวกันเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย